ดูแลเบิ่งแยงเจ้าของให้ดีแล้วลูกเด้อ พี่เณรมาพอดีนมัสการครับพี่เณร ฝากดูแลน้องให้ด้วยครับพี่เณร
ครับ
พ่อกลับไปแล้วลูก
นี่ก็จะเป็นตู้กับเตียงของเองนะ แล้วก็ของที่มีก็จัดไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะ อ้าวปอ อยู่นี่พอดีเลย พี่ฝากดูน้องด้วยนะ น้องเพิ่งมาใหม่
เอ้ย เด็กใหม่มาแล้วว่ะ อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ
ใช่ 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 ใช่
เฮ้ย ได้ข่าวว่าจะมีเด็กใหม่มาไหมอะ เออ มาแลกเล่นมันเลยป่ะ เออ เฮ้ย ไอ้อ้วนมาแล้วว่ะ เออ ไอ้อ้วนมาว่ะ เฮ้ย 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 มันทำอะไรไอ้อ้วน ตรงนี้มีคนนั่งแล้ว ไปนั่งที่อื่นไป โอ้ เฮ้ย ไปเพื่อน ไปกินข้าว
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย หยุด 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 หยุด
เอาน้องมานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปกินข้าวกับเพื่อนล่ะ
ผมไม่มีเพื่อนครับพี่เนนคือว่าตั้งแต่ผมมาวันแรกจนถึงวันนี้ผมถูกกลั่นแกล้ง ผมถูกบูลลี่ปาของใส่ผมบ้าง ผมไม่กล้าบอกพี่เนนครับ
อ๋อไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เดี๋ยวพี่เนนเรียกปรับความเข้าใจกันนะ ไปกินข้าว
พี่เนนทราบมาว่า มีคน ทะเลาะกันและก่อนหน้านี้กลั่นแกล้งกันอีก แถมยังบูลลี่กันอีก ทำไมอยู่ด้วยกันไม่รักกันไม่ดูแลกัน ต่างคนก็มาต่างถิ่นกันทั้งนั้นพวกเองรู้ไหม คำพูดบางคำ เหมือนปืนลั่นไกเขม่าวดำติดอยู่ที่ปากคนพูด แต่กระสุนฝังอยู่ในใจคนฟัง จะคิดอะไรจะพูดอะไร จงคิดก่อนพูดเสมอ ส่วนเป้ากับตุ๊บตับ พี่จะลงโทษให้เองสองคน ให้ไปนอนที่เดียวกันเพื่อจะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็รักกันมากขึ้น
เฮ้ยเพื่อนแล้วว่าเราไปขอโทษตุ๊บตับกันดีกว่าป่ะ ถึงมันจะอ้วนตัวจะดำแต่ใจไม่ดำนะเว้ย
เออใช่พวกเราคิดแบบนั้นแหละ
เฮ้ยตุ๊บตับ เราขอโทษนะที่ทำแบบนั้นกับนายอ่ะ เรารู้ว่ามันไม่ดี เราขอโทษนะ เรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้สิ ขอบคุณนะที่ไม่รังเกียจเรา
มามาเดี๋ยวพวกเรากดช่วย